เรื่องรุกที่เขาใหญ่
ครับ
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับการรุกที่เนี่ยนะครับก็เข้าข่ายการกระทำที่ผิดกฎหมาย
อืม
เป็นพฤติกรรมที่ทุจริตอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งเนี่ยครับครอบครองที่วัด เพราะสมาชิกก็อภิปรายเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเฉกเช่นเดียวกัน คือที่สงสัยก็คือว่า นี่เป็นจุดเดียว นะครับที่คุณจะหยุดคุณอุ๊งอิ๊งได้
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องคนอื่นๆเป็นข้อยกเว้นหมด
ครับ
นะครับแม้กระทั่งล่าสุดเรื่องกรณีของพิเชษฐ์ก่อนหน้านี้ก็อธิบายกันไปแล้วเรื่องศักดิ์สยามเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม
อืมอืมอืม
เรื่องพลเอกประยุทธ์เรียงลงมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่ออภิปรายจบเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงข้างน้อยจะใช้ช่องทางอย่างไร
อืม
นะครับเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นผลพวง จากข้อหาที่คุณตั้งเรื่องหลบเลี่ยงภาษี
อืม
นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมอันนี้ชัดเจน
ครับ
นะครับแต่ว่าใช้วิธีต้องการอธิบายว่า ไม่ต้องการจะใช้ช่องทางนี้
อืม
และปล่อยต่อไป นะครับคุณทนได้กับเรื่องอย่างนี้แต่พอกับส่วนของประชาชนคุณทนไม่ได้ถึงขนาดเรียกร้องให้ถอนตัวจากการที่ชุมนุม ผมก็บอกว่ามันหามาตรฐานไม่เจอเพราะว่าจุดที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
อ๋อ ครับ
นะครับยื่นไอพิเชษเปลี่ยนอะไรไม่ได้
อืมอืมอืม
นะครับไอ้นี่คือเห็นอย่างไรที่คุณช่อชี้แจงก็เป็นความเชื่อคุณช่อแต่ผมเนี่ยสงสัยและความสงสัยนี่ผมสงสัยมาตั้งแต่ต้น
ครับ อืมทำไม
ว่าฮั้วกัน